สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝนค่ะ
เปรี้ยวค่ะ วันนี้เราอยู่ในรายการเรื่องง่ายๆกับกันขโมย Bosch
ซีซั่น2ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เปรี้ยวมีอะไรแนะนำบ้างคะวันนี้
วันนี้นะคะเปรี้ยวก็เหมือนเดิมจะมาแนะนำนะคะ วิธีการตรวจสอบสถานะของระบบค่ะพี่ฝน
ค่ะ เราสามารถตรวจสอบสถานะของระบบว่ามีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เช่น กรณีที่แบตเตอรี่ low ก็สามารถตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตรวจสอบสถานะของระบบโดยใช้ TEXT Keypad ค่ะ การตรวจสอบสถานะของระบบ TEXT Keypad สัญลักษณ์ Toggle ติดค้างแสดงว่าระบบมีปัญหาให้ทำการตรวจสอบ กดเลข 5 ค้างเข้าระบบเพื่อตรวจสอบสถานะ ระบบจะแสดงปัญหาบนหน้าจอ Keypad กรณีที่ขึ้นข้อความว่า System Low Battery แสดงว่าแบตเตอรี่สำรองที่อยู่ในตู้ควบคุมมีกระแสไฟที่ต่ำเกินกว่าจะใช้งานได้ ให้ทำการแก้ปัญหาโดยติดต่อตัวแทนจำหน่ายเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ตู้ควบคุม กรณีที่ขึ้นข้อความว่า Clock not set แสดงว่าไม่มีการตั้งวันที่และเวลา ให้ทำการแก้ปัญหาโดยตั้งวันที่และเวลา หากทำไม่ได้ให้ติดต่อตัวแทนจำหน่ายเพื่อทำการตั้งวันที่และเวลา หมายเหตุ กรณีที่ขึ้นข้อความอื่น ๆ ให้ติดต่อตัวแทนจำหน่ายและแจ้งสถานะข้อความที่ขึ้นบนหน้าจอ Keypad ให้ทางตัวแทนจำหน่ายรับทราบ เพื่อทำการแก้ปัญหาต่อไป ค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ฝน การตรวจสอบสถานะของระบบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ การตรวจสอบสถานะระบบเนี่ยสามารถทำได้ง่ายตามวิธีที่เปรี้ยวแนะนำเมื่อสักครู่ได้เลยนะ
ค่ะ ถ้ามีคำถามนะคะรบกวนคอมเมนต์ใต้ด้านล่างได้เลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ